เราควรจะฝึกเป็นผู้ประสานงาน นะอย่าไปกังวลอะไรฝึกเป็นผู้ประสานงาน นะถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะไม่มีสุขมีทุกข์เนี่ยนะไม่ว่าจะมีใครช่วยหรือไม่มีใครช่วย เราไม่ต้องไปสุขอะไรเราจะไม่ทุกข์อะไร แล้วเราก็ทำหน้าที่ประสานงานเนี่ย นะ เราไม่ต้องไปกังวลอะไรหรอกนะถ้ากุศลออกฤทธิ์มันก็จะเป็นไปได้ นะถ้าอกุศลออกฤทธิ์มันก็เป็นไปไม่ได้ก็เลิก <laughs> อย่าไปคิดมากนะ ให้ฝึกเป็นผู้ประสานงาน คือเราทำงานนี่เราอย่าไปคิดแต่ว่าต้องเป็น labor อย่างเดียวนะผู้ที่รับอาสาไปนะก็คือผู้ประสานงานฝึกที่จะเป็นผู้ประสานงาน ฝึกเป็นผู้บริหารฝึกเป็นผู้ประสานงานในฐานนั้นๆแต่เราก็ไม่ได้ขี้เกียจที่จะเป็น labor เข้าใจไหมเราพร้อมที่จะใช้เรี่ยวแรงกำลังเราทำเท่าที่เราทำได้ แต่หัวใจสำคัญไม่ใช่ว่าคนประสานงานนั้นจะเป็นคนลงมือทำทั้งหมดอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้หรือจะลงมือทำก็ได้คือได้หมด ได้หมดทั้งลงมือทำแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำ แต่สิ่งที่ต้องทำคือต้องประสานงาน ฝึกบริหารนี่คือการฝึกที่จะเป็นผู้บริหารอย่าไปกลัว ฐานงานนะ จริงๆแล้ว คนที่อยู่ด้วยกันนี่ก็ไม่ได้ใจดำเท่าไหร่หรอกอาจารย์ว่า นะก็ทุกคนก็พร้อมจะช่วยกันอยู่แล้วล่ะนะอย่างน้อยอาจารย์พร้อมช่วยเต็มที่ไม่ต้องห่วง นะ ไม่มีใครทำเดี๋ยวอาจารย์ไปทำเองไม่ต้องห่วงหรอกนะอาจารย์พร้อมเป็น labor พร้อมใช้เรี่ยวแรงนะ พร้อมทำทุกฐานงานไม่ต้องห่วง นะมีอาจารย์อยู่ทั้งคนพร้อมช่วยเต็มที่ ขาดเหลืออะไรบอกมานะ พร้อมไปใช้แรงช่วยเต็มที่ทุกฐาน นะแม้พร้อมกันก็จะพยายามแยกร่าง แยกไม่ได้กันแล้วไป <laughs> ไม่ต้องห่วง นะ เพราะงั้นไม่ต้องไปห่วงหรอกเราอยู่กับหมู่มิตรดีนะอยู่กับครูบาอาจารย์หมู่มิตรดีอย่าไปกลัวอะไรทั้งสิ้น นะขอให้รู้จักประสานงานนะอย่าไปมีอัตตาเท่านั้นแต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าโอ้นะถ้ามีคนมาช่วยจะสุขใจชอบใจนะถ้าไม่มีใครมาช่วยจะทุกข์ใจไม่ชอบใจจะต้องทุกข์ไปตลอดกาลนานแหละอย่างนั้นนะ นั่นผิดศีลเรียบร้อยอย่าทำผิดศีลก็แล้วกัน ให้เราตั้งจิตว่า ไม่ว่าจะมีใครมาหรือไม่มาเราก็จะไม่มีสุขนะ ไม่มีสุขเราก็จะไม่มีทุกข์นะ ไม่ต้องไปมีสุขใจชอบใจนะไม่ว่าใครจะ มาช่วยหรือไม่มาช่วยเราก็จะไม่มีทุกข์ใจ ไม่ว่าใครจะมาช่วยหรือไม่มาช่วยนะฐานงานต่างๆนี่เราไม่ต้องไปมี สุข สมใจอยากไม่ว่ามันจะมีใครมาช่วยหรือไม่มีใครมาช่วยไม่ต้องไปสุข ไม่ว่าใครจะมาช่วยหรือไม่มาช่วยเราจะไม่ทุกข์ ไม่ว่าใครจะมาช่วยหรือไม่มาช่วย เรากล้าอาสาไปเลยฝึกประสานงาน ให้ฝึกประสานงานอย่างมีศีล เข้าใจไหมฝึกประสานงานอย่างมีศีล ฝึกที่จะรับ นะเป็นผู้รับใช้ ในฐานงานนั้นรับใช้ในการประสานงานนั่นแหละอย่างมีศีล คือ ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ว่าจะมีใครมาช่วยหรือไม่มีใครมาช่วย นะ นี่ฝึกอันนี้แหละศีลสูงสุดละจะเจริญ นะชีวิตก็ไม่ทุกข์อะไรสำเร็จไม่สำเร็จไม่สนละฉันรับผิดชอบประสานงานเท่านั้น <laughs> เราก็ประสานงานสำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไร นะถ้าสำเร็จก็จะมีคนมาช่วยก็เอาช่วยกันไปไม่สำเร็จก็เราคนเดียวนั่นแหละทำไป นะ <laughs> มันหมดแรงเราก็เลิก ถ้าไม่มีใครมาช่วยหมดแรงก็เลิกแต่อย่างน้อยมาบอกอาจารย์อาจารย์ยินดีช่วยไม่ต้องห่วง นะพร้อมนะพร้อม <laughs>